สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ NiceKung ในเกม One Punch Man The Strongest นะครับ วันนี้ก็เหมือนเซิร์ฟเวอร์ 517 นะครับ โอเคนะผมวันนี้ทำการจะมาสุ่มอาวุธเจ้าโกสึระดับ UR ให้ดูนะครับ ก็น่าจะเป็นตัวแรกนะครับในเซิร์ฟเวอร์ 517 นะ เพราะว่าถ้าที่ผมไปลองส่องๆมาดูนะครับว่า top เซิร์ฟเนี่ยไม่มีคนจัดอาวุธ 3 ดาวโกสึระดับ UR นะ ซึ่งมันก็ไม่ได้มีความจำเป็นเลยสำหรับtop เซิร์ฟนะ นอกจากจะว่าเงินเหลือหรือว่าความต้องการอยากได้นะ ซึ่งผมนั้นก็อยากได้นะครับ เพราะว่ามันเท่นะอยากให้ดู ulti ก่อนละกันว่ามันเป็นไงนะ อ่ะ นี่ผมนะโอ้โหนี่เขวี้ยงหินระยะไกลนะโอ้โหอย่างเท่นะ มาม่าเดือนนี้ผมก็ยอมนะเพื่ออาวุธ3ดาวโกเอสึระดับ UR อ่ะ โอเคแต่ก่อนนี้เข้าไปสุ่มเดี๋ยวขอฝากร้านเติมเกมสักหน่อยละกันนะครับและสำหรับใครที่มองหาเว็บเติมเกมที่ราคาถูกและปลอดภัยเป็นคนแนะนำเว็บ 24pay ผมนะ เว็บที่เติมเกมที่ดีสุดราคาถูกและปลอดภัยแน่นอนผมไม่ว่าจะมีเกม Free Fire PUBG RoV One Punch Man นะครับ โอเคนะครับที่เป็น rate สำหรับ One Punch Man ที่ผมเล่นอยู่นะ และใครที่อยากเติมถูกกว่านี้ก็สามารถใส่คูปองส่วนลดได้นะครับคูปองก็คือ NKD นะครับที่ผมการขึ้นอยู่บนจอนั่นเองนะ โอเคนะผมใครที่อยากลองเติมก็สามารถกดเข้าไปที่ลิงก์ที่ผมฝากไว้ในคลิปวิดีโอได้เลยนะครับ ถูกและปลอดภัยแน่นอนนะ การันตีรายการ refund นะครับจาก NiceKung นะเพราะว่าผมก็เติมประจำนะสำหรับเว็บ 24pay นะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวขอพาไปดู ulti ปกติกันแล้วกันนะครับว่ามันเป็นยังไงนะก่อนที่มีอาวุธ3ดาวไป เดี๋ยวพาไปดูในฝึกซ้อมแล้วกันนะครับว่าเป็นยังไงนะ ฝึกซ้อมนะ โอเคแล้วก็เอาโกสึ UR มาใส่อ่ะ โอเคมา เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับก่อนมีอาวุธ3ดาวนะเดี๋ยวขอเปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันหน่อยละกัน มาครับจังหวะนี้นี่ครับผมนะเป็น ulti ธรรมดานะและแบบดูไม่ค่อยมีแรงในการเขวี้ยงหินเลยนะ มันเป็นการแบบเขวี้ยงระยะสั้นน่ะ ดูแล้วแบบไม่เท่นะ ไม่เท่เลยมันต้องอาวุธ3ดาวเท่านั้นนะถึงมันจะเท่นะโอ้โหเขวี้ยงหินระยะไกลผมนี่โคตรชอบนะคือแบบมันได้ใจผมอะนะข้าวคูน้ำปลาก็ยอมนะเดือนนี้ โอเคอะ ซึ่งวันนี้ผมมาทำการไปกดแพ็ค210คูณ2กับไอ้350คูณ2นะครับในระบบ Android มานะก็ โอเคตอนนี้ก็มีกิจกรรมสำหรับโปรโมชั่นอยู่นะนี่ครับผมนะเป็นแบงค์เขียวนะ โอเค ซึ่งผมก็ปลดล็อกไปถึงประมาณ408นะ688ไม่น่าถึงนะครับเพราะว่า มันบอกว่าจะต้องใช้ทั้งหมด128แบงค์นะซึ่งผมก็น่าจะไม่น่าเติมนะเพราะว่าเดือนนี้ผมก็เติมเกมไปโอ้เกือบหมื่นแล้วนะเติมมาเยอะมากเดือนนี้หลายเกมเลย อ่ะ โอเคพวกนี้ถือว่าเป็นของแถมนะเดี๋ยวผมขอการ รับเลยแล้วกันนะโอเค7แบงค์ได้เป็นอุ้ยอ้าว มันรับให้ทีเดียวนะโอเคก็ถือว่าดีนะครับไม่ต้องกดหลายทีนะ ก็ได้เป็น หีบจักรกลนะครับเป็น HP นะโอเคเดี๋ยวลองไปเปิดดูแล้วกันนะว่าได้อะไรบ้างเดี๋ยวกุญแจแล้วก็ได้ตัวม่วงนะแล้วก็ได้เป็นหีบสุ่ม เศษ UR นะครับ5กล่องนะ โอเคอ่ะ อันนี้อะไรเนี่ยอะไรก็ไม่รู้นะ มา มาครับผมแล้วตอนนี้ผมก็มีตั๋ว สุ่มอาวุธ3ดาวนะครับทั้งหมด20ใบนะ ซึ่งเราจะทำการจะใช้ทั้งหมดประมาณ50ใบนะครับสำหรับการันตีอาวุธ3ดาว1ตัวนะมันใช้ทั้งหมดประมาณ70ใบนะครับในการการันตีนะ โอเคผมก็มีแบงค์เขียวทั้งหมด 1,274 แบงค์นั่นเองนะ อ่ะ โอเคเดี๋ยวของการกดซื้อเลยแล้วกันนะ50ใบ 1,100 แบงค์โอ้โหก็ตีเป็นเงินก็หลายพันนะถ้าเกิดแบบไม่มีคูณ2นะผมบอกเลยเจ็บเนื้อเจ็บตัวมากถ้าเกิดไม่มีคูณ2อ่ะ เป็นการพูดช้าเดี๋ยวขอจัดเลยละกัน ไปครับผมนะ70แบงค์สำหรับตั๋วอาวุธ3ดาว มาเอาเลยละกัน มาครับขอเศษสีทองเยอะๆระหว่างทางนะโอ้โหมันมาเป็นเศษล่างหนึ่งเฮ้ยขอเศษ UR ดิ เฮ้ยไม่มาเลยเดี๋ยว โอ้โหโอเคผมนั้นมา3เศษถือว่ายังดี ไปกันต่อ โอ้โหไม่มาเลยว่ะไม่น่าชมไม่น่าชมปุ๊บเงียบปั๊บเลย โอ้โหแล้วได้เป็นเศษม่วงอะก็ยังดี ไปกันต่อ โอ้โหแล้วมาเป็นเศษโอ้โห ตัวมันให้เศษนะเศษม่วงล่างหนึ่งเพียบเลย อ่ะไปกันต่อ โอ้โหแล้วเศษเศษอยู่ได้น้อยมากอ่ะ โอเคผมนะรอบสุดท้ายการันตี โอ้โหแล้วเศษโคตรเกลือ เกลือแย่นเศษสุดยอดเลยวะครับวงการเกมนะอุตส่าห์สนับสนุนอย่างดีแต่ว่ามอบเกลือให้เราซะงั้นโอ้โหน่าแทบร้องเลย อ่ะโอเครับของไหมนะของอะไรนิดๆหน่อยๆก็ว่าไป โอเคอ่ะ นี่ผมนะเป็นกำไลเหล็กนั่นเองนะครับวุฒ3ดาวของ Go UR นะ มา ได้เป็นที่เรียบร้อยก็จะขอการ ให้ดูก่อนนะครับว่าก่อนอัปเกรดเนี่ยมันเพิ่มอะไรบ้างนะ อ่ะโอเคนะผมนะอันติจากก่อนอัพนี่คือมันประมาณ 800% นะเดี๋ยวไปดูนะครับว่าหลังอัพมันเท่าไหร่นะ อ่ะจาก 800% ก็กลายเป็น 1,000% นะก็ขึ้นมาประมาณ 200% นะครับก็ประมาณโหก็ ไม่รู้กันนะครับว่ามันเก่งขึ้นมากหรือเปล่านะแต่ว่า คือส่วนตัวผมชอบนะเน้นเท่ไว้ก่อนความเก่งช่างมันนะเพราะว่าผมชอบส่วนตัวแหละวุฒ3ดาวมันเท่ดีนะเคว้งหินระยะไกล อ่ะ อัพเลยแล้วกันนะครับโดยพลังเด้งเท่าไหร่นะ อ่ะโป้ง โอ้ขึ้นมา100,000นะสำหรับไอ อาวุธ3ดาวโกนะ โอเคได้เรียบร้อยนะสำหรับกำไลเหล็กนั่นเองอ่ะ โอเคเมื่อกี้ได้ของอะไรมาบ้างนะเดี๋ยวขอไป ใส่ฐานหน่อยแล้วกันนะเมื่อกี้ได้ฐานอะไรมาก็ไม่รู้นะ ใส่ตัวไหนได้บ้างไงอ่ะกดใส่ไปแล้วกันนะ แต่พลังมาอีกประมาณ 6,000 โอเค ตอนนี้พลังก็เหมือนเดิมนะครับอยู่ที่1นะ พลังทั้งหมด205 ล้านนะครับตอนนี้นะ ก็300 ล้านนะครับรออยู่นะอีกไม่ไกล ไป เดี๋ยวพาไปเทสก่อนแล้วกันนะครับสำหรับอาวุธสามดาวโกยูอาร์นะว่ามันจะเท่สักขนาดไหนนะเดี๋ยวให้ดูของก่อนไปเดี๋ยวขอให้ดูของก่อนไปลุย โอเคครับผมนะโกผมใส่ของตาได้สลับแผ่นทักษะนะก็ใส่เป็น คีขาดเวล7นะครับ2อันนะต่อต้านต้านคีเวล7 1อัน อันนี้ก็เป็นโอลมานะครับเวล7 2อันนะแล้วก็แทงเวล7 1อัน อาวุธก็3ดาวนะครับที่สุ่มมาสดๆร้อนๆนะแล้วก็ตาเพาะ6ดาวขอได้ใส่ก็ใส่เป็นเลือดเปอร์เซ็นต์นะครับนะเป็นเซตจากกล โอเคครับแล้วก็ใส่เป็นโบนัส HP 3แถวนะ อันนี้ก็เป็นผลต้านทาน3แถว ส่วนนี้ก็เป็น อัตรา damage แล้วก็อัตราลด damage นะครับเป็นของเลือดนะ โอเคมา พลังก็อยู่ที่ทั้งหมด30ล้านนะครับนะสำหรับโก UR เฮ้ยมันอัพได้ไหมเนี่ย เราอัพอยู่ไหนดีวะ โอ้โหกระบองก็เกือบเวลเกือบขั้น9นะอีกประมาณ100สมุดอันนี้นะก็ฟาร์มอีกประมาณสัปดาห์นึงแหละนะกว่าจะได้ โอเค มา ศึกดวลตัวบั๊ก รอบนี้ผมก็อยู่โซนโซนไหนในโซน2นะโอ้โหก็เจอใครเนี่ย เจอคนตึงเพียบไปนะกาโอเรนเจอร์ มา เอาใครดี ซ้ายมือก็คนในเซิร์ฟนะคนกลางก็ตีบ่อยละ ขวามือไหมโนมันนี่เอ็ก มา โอ้ก็ได้ตึงนะสำหรับโนมันนี่เอ็กนะก็152ล้านนะซึ่งเราก็185ล้านนะครับเพราะว่าใส่เจ้าซูเปอร์ดักชายมาเอา passive ไอ โล่หนามนะ มา เดี๋ยวขอเอาเลยละกัน มาครับจังหวะนี้ขอลุยเลยมา จะไหวหรือเปล่านะครับสำหรับการเจอกับโนมันนี่เอ็กนะ มา จังหวะนี้ก็มาครับเราโดนเปิดก่อนนะครับไม่เป็นไรนะแต่ว่าแฟดเราได้ปาดก่อน มา หมาผมได้ดาบแห่งแสงจากแฟดปาดไปหนึ่งที ปาดไปผมนะ298ล้าน damage ติดโล่ไป2ตัว แล้วมาครับจังหวะนี้ลูกเตะทอร์นาโดยัดหน้ามาหนึ่งที5ล้าน damage และ passive คิงจอยมาแพ้แฟดไล่โจมตีดาบแห่งแสงขึ้นมาหนึ่งจ้วง มาบับ52ล้าน damage ก็ยังไม่มีใครเป็นไรนะครับจังหวะนี้นะ อ่ะ โอเค เดี๋ยวขอการปิดเอฟเฟกต์แอนิเมชันแล้วกันนะเพราะว่าเพื่อความรวดเร็วมาอย่ากลัวว่ามันจะช้าเกินไป มา แฟดฝั่งขวาปาล์มหนึ่งที24ล้าน damage ยังรับได้อยู่ชิวๆ แล้วมาครับคิงจอยทำการหิวเลือดไปหนึ่งที แล้วมาครับจังหวะนี้แฟด UR ของโนมันนี่เอ็กยัดหน้ามา104ล้าน damage แล้วมาครับจังหวะนี้แฟดของนายคุงบอกขอเอาหน่อยละกันไปผมนะปาไปหนึ่งดอก415ล้าน damage โอ้โหติดลบไป2ตัว แล้วมาครับจังหวะนี้ passive ของคิงจอยมา จ้วงไม้หนึ่งโอ้โห411ล้าน damage โคตรแรง โอ้โหนะ ถามจริง คลิปนี้มันรีวิวอาวุธ3ดาวหรือว่ามันรีวิวแฟดวะเนี่ย เพราะว่าแฟดโคตรแรงนะอันนี้ผมนะเป็นอาวุธ3เป็นอาวุธปกตินะสำหรับฝั่งตรงข้ามนะ โอ้โห ป่าไปหนึ่งทีนะครับผมนะ56ล้าน damage แล้วมาครับในเฮลเฟรมป่าไปหนึ่งที11ล้าน damage แล้วมาครับเจ้านี้ passive คิงจอยพาวแฟดและโจมตีไปหนึ่งทีจ้วงไปผมนะ258ล้าน damage มาครับจังหวะนี้แฟดฝั่งขวาป่าคือมาหนึ่งที42ล้าน damage ยังรับได้อยู่ชิวๆแล้วมาครับเจ้านี้โบลอส UR ฉีดมาหนึ่งดอก45ล้าน damage นะ หมายผมนะแฟดป่าคือไปหนึ่งที200,000 damage หรือเปล่า แล้วมาครับจังหวะนี้โบลอส UR ขอฉีดไปหนึ่งดอก36 damage แล้วมาครับจังหวะนี้เอาแฟดป่ามาก่อน แล้วมาครับโก UR หมาผมนะจังหวะนี้โอ้โหอย่างเท่ เคลี้ยงไปหนึ่งทีโอ้โหระยะไกลนะอย่างโท่โอ้โหอย่างโท่บ้าอะไรอ่ะอย่างเท่นะ ถึงก็แบบสมองรวนเลยนะจังหวะนี้โอ้โหรูนเจาะมาหนึ่งเจาะไม่เข้า แล้วมาครับสวัสดีทำการกระโดดแล้วก็ยัดมาหนึ่งทีเพราะว่าได้โจมตีไม่ได้นะครับเพราะว่า โดน passive ของไอ้เจ้าแฟดบล็อกอยู่นะ เรียบร้อยหรือเปล่า มาครับจังหวะนี้แฟดทำการและโจมตีไปหนึ่งที47ล้าน damage แล้วมาครับแฟดฝั่งขวาปาไปหนึ่งที46ล้าน damage ยังชิวๆอยู่ แล้วมาครับแฟดทำการและโจมตีไปนะสำหรับสายอาวุธนะ มา โหผมดูทรงละ โกน่าจะได้ ulti ไหมเนี่ย กลัวว่ามันจะไม่มี ulti เล่นนะ โอเค ไปผมนะ แฟนทำการเตะไปหนึ่งทีโอ้โหดูทรงแล้วลูกไฟไม่น่าพอ เดี๋ยวขอทำการปิด ulti ที่เหลือแล้วกันนะเพราะว่า ลูกไฟมันเหลือแค่2ลูกนะมันได้แค่1ตัว นะโอเคเดี๋ยวขอปิด ulti แล้วกันเพราะว่า เราจะให้โก UR ulti โชว์นะว่ามันจะเท่สักขนาดไหน เฮ้ยฝั่งขวาเพิ่งตายนะเดี๋ยวขอให้โก UR เราได้เฉิดฉายหน่อย หมาผมนะแฟดป่าไปหนึ่งทีโอ้โหแล้วหมดดงว่ะ งานเข้าละเฮ้ยอย่าเพิ่งตาย โอเคเปิดคืนแล้วมาครับจังหวะนี้โก UR บอกขอปิดงานเลยแล้วกันเวียงเป็นจังหวะนี้โอ้โห14ล้าน damage โอ้ยังไม่ตายนะยังติดโล่ไม่ย่อท้ออยู่ โอ้โห นะ ulti โคตรตึงโคตรเท่นะ นะตอนแรกก็จะไม่จัดแล้วนะแต่ว่าโอ้มันดูไปดูมาแล้วมันเท่เว้ยนะก็ขอจัดหน่อยละกันนะของมันต้องมีนะชอบก็จัดประหยัดทำไมแต่ว่าประหยัดหน่อยก็ดีนะครับเพราะว่าตังค์ก็ไม่เหลือนะโอ้โหโดนวงการเกมดูดเงินนะ ดูดได้ดูดดี มา จังหวะนี้โอ้โหแล้วซุยริวเขานี่คือมันแข็งจังวะเนี่ยเฮ้ยนะ ซุยริวยืนอย่างแข็ง แม่ตัวเดียวมันยืนแข็งโอ้โหเป็นกระสอบทรายนะ ไม่ยอมตายสักที เอาว่ายังไงแล้วมาครับผมนะเฮลเฟรมป่าไปปิดงานเลยละกันอ่ะ โล่หมดยัง โอ้โล่ยังไม่หมดอีกโอ้โหแล้วโล่เขาละกี่ชั้นวะเนี่ย เอาว่าไงโนมินี่เอ็ก อ่ะโอเคโล่หมดเรียบร้อยโบลอสปิดงานเรียบร้อยนะครับผมนะไม่รอด อ่ะ โอเคเดี๋ยวขออีกสักคนหนึ่งละกันมากำลังโอ้โหกำลังเท่นะกำลังสนุกเลย ใครโอ้กาโอไม่ขอตีแล้วกันนะเพราะว่าโอ้แข็งนะกาโอนะตึงมากไม่ไหวเว้ย เอาฝั่งขวาแล้วกันนะ อะไรเนี่ย เฮดขีด top 100นะสลับเซิร์ฟเวอร์553โอ้แล้วแฟด5ม่วงเกลวิน5โอ้โหนะ5ดาวม่วง5ตัว โอ้พระเจ้าช่วย ตึงยังวะเนี่ย <laughs> โอ้ย มา140ล้านเราก็ไม่เคยหวั่นเกรงกลัว ขอจัดเลยละกัน มาครับจังหวะนี้แฟนนายคงได้ปราบก่อนหนึ่งทีหมายผมนะเปิดสนามไป ผมนะจ้วงไปก่อน40 ล้าน damage อะ แล้วมาครับไฟฟ้าข้ามป่าคือมาหนึ่งทีจังหวะนี้โอ้48 ล้าน damage นะโคตรแรงเฮ้ย เบามือให้หน่อยแล้วกันนะเพื่อนนะโอ้โห มาครับจังหวะนี้แฟนทำการปราบมาหนึ่งทีโอ้โห202 ล้าน damage โคตรแรงแล้วมาครับเกวินทำการลูกเตะทอร์นาโดยัดหน้ามาหนึ่งทีโอ้โหแล้วติด stun นะโอ้ติด stun ไป4ตัว เฮ้ยใจเย็นก่อนดิเพื่อนขอเล่นหน่อย โอ้โหติดตามไป4ตัวนะจังหวะนี้นะ ยังไม่ทันได้เรื่องยังไม่ทันได้แสดงเลย โอ้แล้วแฟนปาไปหนึ่งที296 ล้าน damage แล้วมาครับโอ้แล้ว passive คิงจวยพาแฟนกับไอ้คิววินไล่ตีโอ้โห เฮ้ย เบาก่อน ไม่ทันได้เล่นเลย เอ้ยเบาก่อนดิ โอ้โหนะมาถึงเขาก็แรงใส่เราเลยได้ มา เตรียม แล้วชะตากรรม มาครับจังหวะนี้แฟด ป่าไปหนึ่งทีไปจากการโจมตีไปนะผมนะ167 ล้าน damage แล้วโอ้โหล้านติจริงไม่ได้ออกแล้วงานเข้านะครับจังหวะนี้ ulti จริงไม่ได้ออกนะเอ้ยงานเข้าไหมเนี่ยเรา ไปผมนะแฟดป่าไปหนึ่งที369 ล้าน damage จากการได้โจมตีนะ ulti จริงไม่ออกไม่เป็นไร แล้วมาครับผมนะเฮเฟมป่าไปหนึ่งที19ละไอ้19 damage มาครับผมนะได้แพงแสงไปแฟด UR บอกขอสวนหน่อย267 ล้าน damage โอ้โห นะ ล่วงเรียงตัวเลยจังหวะนี้ มาครับจังหวะนี้โก UR เต็มตัว ได้โอ้ยอุ้ย หมดเลย โดนเผาของเฮเฟม เกลี้ยงเลย แล้วมาครับจังหวะนี้ดาบแห่งแสงจากแฟด UR ป่าไปหนึ่งทีเรียบร้อยนะครับผมสำหรับเฮดขีด top 100นะโอ้โห ยังสู้กันไม่ถึง2 นาทีนะล่วงแล้ว โอ้ยไวกันไปหรือเปล่า โอเค งั้นเดี๋ยวขอไปสู้คนในเซิร์ฟหน่อยละกันนะเมื่อกี้นะผมนะแบงค์คาแลบนะเมื่อกี้เจอในตึกโดนตัวบักตะวาด ไม่ได้ตีเดี๋ยวขอมาตีในลาบอลแล้วกันนะครับเพราะว่า มาสะกิดผมหลายทีนะ มา แบงค์คาแลบเอาหน่อยทักทายเราหลายทีแล้วขอทักทายคืนบ้างนะ มาครับจังหวะนี้ตัวละครก็คล้ายๆกันนะแต่ว่าฝั่งขวานั้นมียุงระดับ UR คอยรับ damage อยู่ ไปผมนะแฟด UR ป่าไปหนึ่งที26 ล้าน damage มา แล้วมาครับแฟดฝั่งข้ามปาดมาหนึ่งทีโอ้60 ล้าน damage นะโคตรแรง แล้วมาครับ ulti จริงของแฟด UR ปาดไปหนึ่งที117 ล้าน damage โอ้โหนะ หมายบอกนะ passive จากคิงจวยป่าคืนไปหนึ่งที182 ล้าน damage โอ้โหนี่ขนาดมียุงรับ damage นะยังรับไม่ไหวนะครับจังหวะนี้นะติดโล่ไป3ตัวเลยโอ้โหนะ อะไรกันเนี่ย ขนาดมียุงรับ damage ยังรับไม่ไหวติดโล่ไป3ตัว แล้วมาครับแฟดของแบงค์คาแลบป่ามาหนึ่งที148 ล้าน damage อ่ะยังรับได้อยู่ชิวๆแล้วมาครับผมนะแฟนในคุ้งปากคือไป104 ล้าน damage แล้วมาครับยุงทำการขอจ้วงหน่อยหนึ่งทีโอ้โหดูดเลือดเต็มๆนะแถวล่าง105 ล้าน damage แล้วมาครับแฟด UR ป่าคือไปหนึ่งที129 ล้าน damage แล้วมาครับผมนะเฮไฟเฟรมป่าแถวหน้าเต็มๆ ไปผมนะป่าไปหนึ่งที57 ล้าน damage แล้วมาครับผมนะ passive จากคิงจวย ป่าไปหนึ่งทีแถวหน้าเต็มๆโอ้358 ล้าน damage โคตรแรง โอ้โหนะ เฮ้ยเดี๋ยวนะ ulti เราพอเล่นไหมเนี่ย โอ้ยโอเคผมนะ ulti พอเล่นพอดีเพราะว่าไอ้เจ้าดาร์กชายมันตายพอดีนะ ดีนะครับผมนะดาร์กชายตายไปเมื่อกี้ไม่งั้นเดี๋ยว ulti ไม่มีให้โก UR ได้เล่น แต่ว่า กว่าโกจะได้ออก ulti เนี่ย มันก็ไม่ทันได้ทำ damage นะโอ้โหเขาติดโลกกันหมดแล้วยังไม่ทันได้ทำ damage เลย โอ้โหนะเหมือนกับว่าเอาแบบเท่ๆแล้วกันเนาะเอาแบบประดับทีม แล้วมาครับโก UR เคลี้ยงระยะไกลโอ้โหนายโคตรเท่ ถึงแม้มันจะเป็นตัวประกอบฉากก็จริงนะครับแต่ว่าสำหรับผมคือมันเท่นะอย่างน้อยมันก็โอ้โหมันก็ยังได้โชว์นะ โอเค นี่ผมนะวุธธรรมดาของโก UR ไม่เท่เลยนะ ดูเหมือนกับว่า เป็นตัวที่แบบไม่มีแรงเคลี้ยงหินนะ ของจริงต้องแบบนี้นะครับเคลี้ยงระยะไกลนะอย่างเท่ ดูแล้วแบบมีพลังนะ ดูแบบมีพลังหน่อย มา จังหวะนี้ก็เข้าสู่นาทีที่2นะไปผมนะแฟด UR รับไปหนึ่งที87 ล้าน damage มา โอเค โลกของแบงค์ไอโลกของแบงค์คาแลบนี่คือน่าจะชั้นที่3นะไม่3ก็2นะครับจังหวะนี้นะเพราะว่า ฝั่งเรานี่คือติดโล่ที่หลังเขานะ มาแฟด ulti ไปหนึ่งที24 damage โคตรน่ารักเลยครับจังหวะนี้นะอ่ะอีกหนึ่งที20 damage ติดโล่ก็ได้ damage ประมาณนี้นะถ้าเกิดไม่มีโล่นี่คือผมคิดว่า damage น่าจะแรงกว่านี้เยอะเลย หมาผมนะแฟดทำการรับมาหนึ่งทีโห76 ล้าน damage ยังรับได้อยู่ แล้วหมาผมนะแฟดของแบงค์คาแบบปาดมาหนึ่งที52 ล้าน damage โอ้โห นะ เบาก่อน แล้วมาเต็มตัวรับแรงกระแทกจากยุงระดับ UR รับไหวไหมเนี่ยเอ้ยอย่าเพิ่งตายนะโก ขอเชิดฉายก่อน โอ้โหนะยังรับได้อยู่อะ รับไหวหรือเปล่า แล้วมาครับจังหวะนี้แฟดป่าไปหนึ่งทีโอ้โห แล้วมาผมนะเฮเวเฟมป่าไปหนึ่งที7 damage อ่ะ ดูจากโซนนะครับแบงค์ไอโลกของแบงค์คาร์แลบนี่คือน่าชั้นที่3นะของเรานี่คือไม่1ก็2นะสลับโลกของเจ้าโกนะ อ่ะกระบองเหล็กฟาดมาหนึ่งที16 damage แล้วมาครับจังหวะนี้โกระดับ UR ว่ายังไง ulti ไม่มีเล่นนะครับโอ้โห นะอย่างจบเลย ลูกไฟไม่พอเล่น เรียบร้อยเลยครับผมไม่ได้โชว์เลย โอ้แล้วมันกดล็อกไม่ได้นะครับสลับในลานประลองนะมันแบบปล่อย auto เลยอ่ะโอ้โหอย่างจบเลยนะครับจังหวะนี้นะ ulti ไม่ทันได้เฉิดฉายนะได้เฉิดฉายไปแค่ turn แรก โอ้โหเพราะลูกไฟหมดนะ <laughs> ลูกไฟไม่ค่อยมีเล่นอ่ะ เรียบร้อยนะครับผมสำหรับแบงค์คาแลบนะ แฟต UR เดสมอลเล่เรียบร้อยก็น่าจะไม่รอดนะสำหรับแบงค์คาแลบนะ โอเคอ่ะเดี๋ยวขอกดข้ามเลยแล้วกันนะเพราะว่าการผลสรุปก็น่าจะชนะอยู่แหละ นะถ้าแพ้มาก็คือร้องเลย โอเคอ่ะ สำหรับคลิปการ รีวิวไอโก UR เป็นไงบ้างครับผมนะก็ถือว่าเท่นะสำหรับผมเลยใครคิดว่าเท่ก็อย่าลืมกดไลค์นะเพราะว่า มันเท่จริงนะสำหรับกำไลเหล็กนะ มันเคลื่อนระยะไกลคือแบบโคตรเท่นะโคตรเท่โคตรโหโคตรตึง โอเคผมนะใครที่ให้ผมทำคอนเทนต์อะไรเนี่ย OPM ก็สามารถคอมเมนต์ได้ผมนะเดี๋ยวผมจะทำการจะตามอ่านทุกคอมเมนต์แล้วผมนะ โอเคไว้เจอกันสำหรับคลิปนี้บ๊ายบายอย่าลืมช่วยกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ในคุ้งด้วยนะครับผมนะไปละบ๊ายบาย